อุ้ยจักรยานคันหน้าเขาด่วนไปไหนเนี่ย โอ้โห touring ด้วยนะทุกคนเห็นไหม โอ้ไปริ้วเลยนะครับ บีบแตรทักทายหน่อยรู้ปะเนี่ย <laughs> เอเรานี่จะทำให้เขา ลงข้างทางด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ ตกใจนะครับ แต่เราก็บีบแตรทักทายเขานะเขาน่าจะรู้แหละนะครับ ผมมองเห็นท้ายรถนะฮะ ตอนนี้เนาะก็มาอยู่ทางเกาะช้างเลี้ยวซ้ายนะครับพรุ่งนี้เราก็จะมีกิจกรรมปั่นจักรยานกันนะครับ ผมเริ่มต้นที่อำเภอเกาะช้างนะครับ ผมก็ระยะทางไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่ากี่กิโลเนาะแต่ว่างานนี้นะครับมากันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายให้ดูกันต่อเนาะว่าบรรยากาศในงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมถนนหนทางทางนี้เป็นอย่างไรน่าขี่หรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็ดูประมาณคร่าวๆนะครับ ผมก็ ถ้าขี่มาเนี่ยนะครับ มันก็จะเหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เพราะว่าที่ขับรถมานี่ก็ขึ้นเนินขึ้นเขาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ผมแต่เส้นทางก็น่าปั่นนะครับ ช่วงเทศกาลนะครับ ผมเกาะช้างก็รถจะค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะ นี่ ไปอีกประมาณสัก 6 กิโลนะครับ ผมก็จะถึงอำเภอแล้วนะครับผม เกาะช้างมีโรงพยาบาลด้วยนะครับ โรงพยาบาลเกาะช้างนะครับ ผมอยู่ด้านขวามือผมตรงนี้นะครับ มีโรงไฟฟ้าด้วยนี่เห็นไหมโอ้ยใหญ่พอๆกับทางฝั่งเลยนะครับ เขาบอกว่าเกาะช้างเนี่ยนะครับ ที่นี่มีตั้งเท่าไหร่ไปอ่ะ14 หรือ 15 แห่งนะครับ ผมทีๆกันเลยนะ ในเมื่อที่ 2 ปีที่แล้วหรือ 3 ปีที่แล้วนะครับ ผมแต่ตอนนี้คือมันก็ค่อยๆมีมาเรื่อยๆนะครับงวดที่แล้วนะ ผมก็ขึ้นไปเกาะช้างเลี้ยวขวาเนาะก็โอ้โหเซเว่นแบบ เป็นเว้นช่องเลยอะช่องเว้นช่องเลยนะครับ เยอะมากๆนะครับ ข้าวของก็แต่ละพื้นที่ด้วยนะครับ ถ้าการขนส่งที่มันไกลมากๆนะครับของอาจจะแพงกว่ากันด้วยนะครับ ว้าว สวยจัง ทำอะไรเนี่ยตัวเอง นะมีร้านส้มตำด้วยนะครับ ทางนี้ก็มีโฮมสเตย์นะครับผมมีรีสอร์ทนะครับผม มีสถานีตำรวจด้วยนะครับ บรรยากาศเนาะก็คล้ายๆเหมือนฝั่งนั่นแหละนะครับ ผมเหมือนเราเข้าไปตามอะไรล่ะ เหมือนไปแบบตามป่าตามเขาอะเอางี้ดีกว่า เออไม่ได้ตามป่าตามเขาดิเหมือนกับว่าเราไปในหมู่บ้านที่เป็นชนบทเอางี้ดีกว่านะครับ แต่ที่นี่ดีกว่านะ เออถนนหนทางเขาทำดีมากๆเลยนะครับ ขับรถมาก็ เออดีดีนะครับ ทางขรุขระนี่ไม่มีเลยนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อ ก็มีแค่ช่วงแบบถนนลอยปะแบบนี้นะครับ ตอนนี้เนาะผมก็ นี่นะครับอำเภอนี่เราจะเริ่มต้นจากที่นี่กัน นะครับ ถึงแล้วอำเภอนะ ข้างในนี่มีที่เที่ยวด้วยนะ เป็นน้ำตกนะครับหลังอำเภอนะ ทางนี้นะครับมีทุเรียนด้วยนะครับผมณธารารีสอร์ทตรงไป4 โลนะ แต่เราไม่ได้ไปที่นั่นนะครับผมของผมก็จะเป็นรีสอร์ทลุงเฉลิมนะครับ นี่ไหมมีกู๊ดวิวด้วยนะครับผมด้านขวามือผมนะ เส้นทางเกาะช้างขับง่ายหรือเปล่านะครับ ถ้ามาทางด้านซ้ายนะครับ ผมมั่นใจเลยว่ายังไงก็ขับได้นะครับ แต่ว่าถ้าไปอีกด้านนึงเนี่ยนะครับ ผมด้านขวามือมันก็จะ ขับยากหน่อยนะครับ ถ้าใครไม่ชินทางเนาะไม่ใช่ไม่ชินทางสิเขาเรียกว่า อะไรล่ะ ใครขับรถไม่คล่องนะครับผมโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุก็เยอะเหมือนกันนะครับ มันเกิดได้ทุกที่แหละเนาะขับคล่องหรือไม่คล่องนะครับ รีสอร์ทที่ผมจะไปนะครับเหลืออยู่อีก300 เมตรนะครับผม โอ้ขยันจังทำไมเนี่ย นี่นะ รีสอร์ทนะครับผมลุงเฉลิมนะครับผม ถึงแล้วนะฮะ นี่ ทางเข้ารีสอร์ทเนาะก็จะประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่รีสอร์ทกันเลยนะฮะ ตอนนี้กะทิก็ถึงที่พักแล้วนะครับผมที่พักของเรานะครับผมที่นี่นะก็คืนละ500 บาทนะครับผมนอนได้2คนนะครับผมส่วนรถนะครับผมจอดไปนี่นะครับจักรยานจอดไปข้างหน้านะครับผมและทุกคนดูข้างหลังผมนี่เห็นไหมนี่นะครับผมก็หน้าห้องพักนะครับผมก็จะมีห้องพักอยู่แบบนี้ เรียงเป็นแถวเลยนะครับผมส่วนข้างหน้าก็จะเป็นชายหาดนะครับผมแล้วก็ที่จอดรถนะครับผมนี่ เดี๋ยวเราก็นอนพักกันสักแป๊บหนึ่งนะครับผมพรุ่งนี้เช้านะครับก็ไปปั่นกันนะครับผมก็จะถ่ายในงานให้ดูนะครับผมว่าบรรยากาศภายในงานเป็นอย่างไรนะครับเส้นทางที่ปั่นไปกันเนาะโอ้โหช่วงนี้ผมอ้วนขึ้นเยอะมากเลยนะครับไม่มีเวลาที่จะออกกำลังกายนะครับผมทำแต่งานนะครับผมถ้าเราทำงานแล้วไม่ควบคุมอาหารการกินเนี่ยนะก็จะเป็นแบบผมนี่แหละนะครับผม โอ้โหอ้วนเหมือนหมูเลยนะฮะ โอเคครับผมคลิปนี้ผมตัดลงก่อนนะครับส่วนพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาถ่ายแล้วก็ตัดให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะครับผมได้มารับชมกันนะครับอ้าวผมลืมบอกนะครับผมที่นี่นะผมพักอยู่ที่ รีสอร์ทนะครับผมของลุงเฉลิมนะครับผมที่นี่นะครับก็มี หมูกระทะอาหารตามสั่งเนี่ยนะครับผม ขายให้กับเราด้วยนะครับผมชุดหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ350 บาทนะครับผมเคยมาพักที่นี่ครั้งหนึ่งนะครับก็ข้าวของเขาไม่แพงนะครับ350 บาทนี่คือกินกัน2คนแทบไม่หมดเลยนะครับผมแล้วก็อาหารตามสั่งก็ถือว่ารสชาติใช้ได้ไม่เก๊เลยนะครับผม